วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากนครฮัมบวร์กไปกรุงเบอร์ลิน เป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเยอรมนี เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ดรอุลริชไฟทากและดรแวนเนอร์เฟนิกพระอาจารย์เฝ้าทูลละอองพระบาทและมีพระราชปฏิสันถานอย่างใกล้ชิด ทอดพระเนตรโดยรอบทำเนียบเอกอัครราชทูตทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินเดิมเป็นที่ตั้งของสถานอัครราชทูตไทยณกรุงเบอร์ลิน ตัวอาคารเป็นตึกสองชั้นมีห้องใต้ดินด้านหลังเป็นที่หลบภัยสร้างขึ้นในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่หลังจากที่เยอรมนีประกาศรวมประเทศในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และรวมเมืองหลวงกลับมาที่กรุงเบอร์ลินรัฐบาลไทยได้ย้ายสถานเอกอัครราชทูตณกรุงบอนมายังกรุงเบอร์ลินและได้ซื้ออาคารที่ทำการสถานเอกอัครราชทูตแห่งใหม่ทำให้อาคารหลังนี้เปลี่ยนเป็นทำเนียบเอกอัครราชทูตจนถึงปัจจุบันบริเวณสวนมีต้นแอปเปิลพระราชทานที่โรงเรียนอนุบาลเฟลอเบลอัมฟิล์มปาร์คทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในระหว่างที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงเบอร์ลินเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจิติพัฒน์ทองประเสริฐเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินตั้งพระกยาหารเย็นถวายเนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรงประกอบเมนูส้มตำพระราชทานแก่พระอาจารย์และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องประชุมโรงแรมอัตลอน เคมเบนสกี้ แบร์ลิน พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายจิติพัฒน์ทองประเสริฐ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินนครมิวนิก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานแบร์ลินบันเดินบวก เพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินลุฟฮันซาเที่ยวบินที่ แอล เอช หนึ่งเก้าสามห้า เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงเบอร์ลินไปนครมิวนิก เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบาวาเรียนครมิวนิกทอดพระเนตรการจัดแสดงศิลปะวัตถุและของมีค่ารวมถึงหลักฐานทางวัฒนธรรมพื้นบ้านและความเจริญของแคว้นบาวาเรียที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าพันปี กษัตริย์มักซิมิเลียนที่สองแห่งบาวาเรียทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้าทรงบริจาคสิ่งของที่สะสมไว้ในพระราชวังเรสซิเดนต์ในนครมิวนิกและพระราชวังอื่นๆของราชวงศ์จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรักชาติและร่องรอยของอดีต ปัจจุบันจัดแสดงศิลปะวัตถุยุโรปตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ครอบคลุมยุคกลางไปจนถึงยุคเรเนซองส์ บาโลก โลโคโค และอาร์ตนูโว มีผลงานศิลปะชิ้นเอกของยุโรปทั้งงานประติมากรรมภาพวาดงานช่างทองงานแกะสลักงาช้างเครื่องลายครามเครื่องแต่งกายเฟอร์นิเจอร์อาวุธเครื่องดนตรีรวมทั้งสิ่งของที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตประจำวัน ทั้งนี้สิ่งของจัดแสดงส่วนใหญ่เป็นของสะสมของราชวงศ์วิทเทนสบัก สะท้อนความสัมพันธ์และการเกี่ยวดองกับราชวงศ์ต่างๆทั่วทั้งยุโรป นอกจากนี้ยังมีสิ่งของที่จะซื้อเพิ่มเติมและได้รับบริจาคตัวอย่างสิ่งของสำคัญที่จะแสดงได้แก่แบบจำลองผังเมืองนครมิวนิกสร้างขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบตามพระดำริของดยุคแอลเบิร์ตแห่งบาวาเรียเป็นผลงานศิลปะส่วนตัวใช้แนะนำแขกที่มาเยือนเรื่องย่านที่อยู่อาศัยเก่าแก่เช่นมิวนิกอันเทอร์วาเรียชเตาบิงลันส์ฮุตอิงโกชตัตและบวกเฮาเซนแสดงให้เห็นผังเมืองในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาและข้อมูลเชิงลึกเรื่องสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์และการวางผังเมือง ไม้แกะสลักรูปนักบุญและแท่นบูชาคัมภีร์ไบเบิลตู้เก็บเหรียญสะสมทำจากงาช้างและหินลาพีสลาซูลีของกษัตริย์มาร์คซิมิเลียนที่หนึ่งแห่งบาวาเรียเป็นผลงานศิลปะที่รังสรรค์จากงาช้างชิ้นสำคัญของยุโรปในยุคบาโรกตกแต่งด้วยภาพนูนต่ำและภาพนูนสูงละเอียดงดงามด้านหน้ามีสัญลักษณ์อุปมานิทัศน์เปรียบเทียบเรื่องสมัยโบราณกับเหรียญกระสาบบนยอดหลังคาตู้มีรูปปั้นจักรพรรดิบนหลังม้าในฐานะผู้ชนะเหนือกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ประดับอยู่ การผสมผสานระหว่างสีงาช้างและลาพีสลาซูลีสื่อถึงความหรูหราและสีของตราแผ่นดินประจำราชวงศ์วิทเทนสบักคือสีขาวและสีฟ้า ตู้เก็บเหรียญนี้เป็นผลงานชิ้นเอก มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหาชมได้ยาก งาช้างแกะสลักเป็นหนึ่งในของสะสมขนาดใหญ่และสวยงามมากที่สุดในโลก ของสะสมชุดนี้ประกอบด้วยผลงานตั้งแต่สมัยโบราณ ตอนปลายจนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ มีภาพนูนต่ำและภาพนูนสูงแบบบาโรก โถและรูปสลักจากงาช้าง เป็นของสะสมราชวงศ์วิทเทิลสบัก แสดงในนิทรรศการถาวรของพิพิธภัณฑ์ เป็นสมบัติล้ำค่าสูงสุดของพิพิธภัณฑ์ รูปแกะสลักจากงาช้างประกอบเครื่องไม้ ผลงานของศิลปินนายซีโมนโทรเกอร์ ในอดีตเครื่องกลึงงาช้างเป็นเครื่องมือล้ำค่า และเป็นอุปกรณ์ที่ซับซ้อนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ก่อนยุคอุตสาหกรรม ชนชั้นสูงตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเก้า ใช้การกลึงงาช้างเป็นเครื่องแสดงฐานะทางสังคมและการศึกษาชั้นสูงของราชวงศ์ยุโรป พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบาวาเรียไม่ได้เป็นเพียงที่จะแสดงโบราณวัตถุ แต่เป็นภาพสะท้อนตัวตนของคนในแคว้นบาวาเรีย ผ่านศิลปะวัตถุและวัฒนธรรมที่เก็บรักษาไว้ในแต่ละยุคสมัย สิ่งที่จะแสดงคือหลักฐานทางวัฒนธรรมที่สร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของ และการมีรากเหง้าทางวัฒนธรรม สภาพแวดล้อม ภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์เฉพาะถิ่น มีส่วนหล่อหลอมให้เกิดรูปแบบศิลปะและค่านิยมเฉพาะของภูมิภาคศิลปวัตถุเหล่านี้จึงเปรียบเสมือนเครื่องชี้วัดว่าใครคือชาวบาวาเรีย และเป็นเครื่องยืนยันตัวตนว่าภูมิภาคนี้มีประวัติศาสตร์มายาวนาน มีเอกลักษณ์เฉพาะ และมีรากฐานทางวัฒนธรรมที่มั่นคง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครมิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี